สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการล้างหัวเครื่อง ชงกาแฟ ยี่ห้อบอสนะครับ รุ่น อี เอ็ม สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าทำยังไง อันดับแรกก็เปิดเครื่องก่อนนะครับ รอให้ไฟ แดงๆตรงนี้ดับก่อนนะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังทำความร้อนอยู่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เตรียม ยางนะครับ เป็นยางตันนะครับ สีดำใส่ลงไปใน บัคเก็ตเลยนะครับ แล้วก็ ตัก ผงสำหรับล้างหัวเครื่องนะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณหนึ่งช้อน ช้อนกว่าๆก็ได้นะครับ จากนั้นก็ นำนำด้ามชงนะครับ เข้าที่หัวเครื่องนะครับ จากนั้นก็กดนะครับ กด กด เหมือนเรากดสกัดกาแฟครับ แต่เรานับนะครับ แค่ประมาณห้าวินะครับ อย่าให้นานกว่านั้นนะครับ ถ้านานกว่านั้นเดี๋ยวเครื่องอาจจะเสียหายได้ ทำไปประมาณห้าครั้งนะครับ เริ่มทำกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สังเกตไหมครับ มันจะมีน้ำที่ถูก ออกดันออกมาจากตัวเครื่องด้วยนะครับ ทำต่อนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับ ครบแล้วนะครับ เห็นไหมครับ น้ำที่ออกมา น้ำจะเป็น สีดำนะครับ เป็นเศษของกาแฟนะครับ สังเกตไหมครับ น้ำที่ได้จากการ ล้างนะครับ ออกมาน้ำจะเป็นสีดำเลยนะครับ แล้วก็มีคราบพวก คราบกาแฟเม็ดเล็กๆนะครับ เกาะติดมาด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ทำตามขั้นตอนเดิมนะครับ ใส่แผ่นยางแผ่นยางตันเข้าไปนะครับ แต่ไม่ต้องใส่น้ำยาแล้วนะครับ ทำการกดล้างประมาณห้าครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับเร็วๆนะฮะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 แล้วก็เอาด้ามชงออกนะครับ แล้วก็กดไล่น้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีเสร็จวิธีการล้างแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ